เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่งทำอะไรคนเดียววะ ใช้อะไรกูรู้นะเว้ย ฮ่าฮ่า อีกหนึ่งปัญหาเต็มๆและเป็นประเด็นทางสังคมพวกเลวที่ถือคติเรื่องการทำนาบนหลังคนเห็นบางอย่างเป็นเรื่องสนุกและยังไม่มีใครเปิดโปงแม้จะแอบอยู่บนหลังคากูจะเข้าฝาเปิดโลงว่ากันด้วยเรื่องของเกมที่มันมีอยู่หลากหลายเมื่อบางคนก็อยากซื้อบางคนก็อยากขายบ้างก็พากันสร้างตี้สามัคคีดีจะตายแต่บางคนแม่งเลวระยำทำโปรแกรมกันกระจายอย่าคิดว่ามันไม่ผิดถ้าไม่ได้พนันหรือเข้าบ่อนทำไมจะใช้ไม่ได้ล่ะที่คนข้างๆยังใช้ก่อนคนจริงเขาไม่ใช้ไอ้พวกที่ใช้คือพวกอ่อนๆกูว่าออฟมันคงเสียดายถ้าหากไม่ตายโดยใช้บอทกูใช้เวลาพอๆกับมึงแต่มึงขึ้นเร็วไปปะ
อ่า กูเล่นแม่งแทบตายแต่มึงไม่เห็นทำไรวะ
เฮ้ยอย่าไปสนใจมันเดี๋ยวแม่งก็โดนแบนละ
ทีมงานแก้กันแทบตายมึงยังไม่หยุดอีกนะเล่นกันแล้วก็โกงให้กูว่ามันไม่ดีละมีบอทกันทุกที่สังคมรังเกียจกันแล้วนะบอทไม่ได้เท่ทำไมไม่เล่นเองวะแล้วไงมึงนั่งดูให้มึงมาเล่นเกมนะอยากจะให้ทุกคนช่วยกันเปลี่ยนแปลงทัศนะมาช่วยกันเปลี่ยนให้สังคมเกมมันน่าอยู่ขึ้นได้ไหมวะถ้าอยากชนะคนอื่นคุณควรต้องเริ่มจากตัวเองเลิกบอทเลิกโกงทั้งชีวิตจริงและในตัวเกม
ร่วมมือกันทุกฝ่ายมึงต้องหยุด ใช้บอทโปรแกรมโกงมึงต้องหยุด เล่นเองเก็บเองกันดีกว่าเห็นด้วยกันไหมล่ะเพราะฉะนั้นมึงต้องหยุด ร่วมมือกันทุกฝ่ายมึงต้องหยุด ใช้บอทโปรแกรมโกงมึงต้องหยุด เล่นเองเก็บเองกันดีกว่าเปลี่ยนแปลงทัศนะเพราะฉะนั้นมึงต้องหยุด ร่วมมือกันทุกฝ่ายมึงต้องหยุด ใช้บอทโปรแกรมโกงมึงต้องหยุด เล่นเองเก็บเองกันดีกว่าเห็นด้วยกันไหมล่ะเพราะฉะนั้นมึงต้องหยุด ร่วมมือกันทุกฝ่ายมึงต้องหยุด ใช้บอทโปรแกรมโกงมึงต้องหยุด เล่นเองเก็บเองกันดีกว่าเปลี่ยนแปลงทัศนะเพราะฉะนั้นมึงต้อง หยุด